สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับผม ก็ พักไปหนึ่งงวดนะ นะครับ ช่วงนี้ นะครับช่วงนี้ YouTube ของแอดมีปัญหานะครับก็ งดลงข้อมูลนะครับไปหนึ่งงวดนะก็กลับมานะครับ พบกันนะในงวดใหม่นะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันนะครับ มาเริ่มข้อมูลแรกของวันนี้กันด้วย เลขวิ่งตัวเดียวบนนะครับเป็นสูตรที่มีสถิติตอนนี้เดินมาแล้ว สี่งวดนะครับเป็นสูตรที่มีสถิติรวมอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดงวดรวดและก็เป็นสูตรที่มีสถิติเดินเองนะครับงวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดที่สามและก็งวดที่สี่นะครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่ ก็มาดูกันเพื่อที่จะเป็นข้อมูลนะครับแล้วก็แนวทางเนาะให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่จะได้นำเอาข้อมูลไปคิด วิเคราะห์และก็พิจารณานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ทุกๆสูตรและก็ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับและก็คาดเดาเท่านั้นนะครับ โปรดจงใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมนะครับและเลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ ข้อมูลด้วยตัวของท่านเองนะครับ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาดูนะสูตรตัวเดียวแล้วก็สถิติกันในตอนท้ายกันเลยนะครับ แอดจะคำนวณงวดปัจจุบันนี้เลยนะครับก็คืองวด วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ่าผลรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วนะครับก็เป็นห้าสามหกศูนย์สี่สี่นะครับ ห้าสามหก ศูนย์สี่สี่ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างสามสองนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ ครั้งที่สอง สองห้าห้า เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ศูนย์หกสามนะครับเลขท้ายครั้งที่สอง สอง สามหนึ่ง สูตรนี้เดินมาแล้วสี่งวดนะครับถ้างวดนี้เดินต่อก็จะเป็นงวดที่ห้านะ ตำแหน่งบวกของสูตรนั้นจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนะครับสองครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกด้วยหกคงที่ สามบวกกันสองครั้งได้หกนะครับสองบวกกันสองครั้งได้สี่ หนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง ผลบวกเด่นบนตัวเดียวนะครับ หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสามได้ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองบวกสองได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้สามสิบนะครับ เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ วันนี้วิ่งบนตัวเดียวศูนย์นะครับอ่าสถิติ ของสูตรนั้นเดินงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ ทางงวดนี้เดินต่อก็จะเป็นงวดที่ห้านะอ่ะก็นำนะครับ มาเป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ได้ไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับ เป็นคลิปแรกของงวด วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงนี้กันนะครับ วิ่งตัวเดียวงวดนี้ ศูนย์ อ่าจะมาหรือไม่นะครับ รอผลกันนะครับ อ่าวันนี้ก็จบข้อมูลแรกของงวดกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ